บริเวณนี้ เป็นที่ถวายผ้าเบี่ยงให้องค์ท่าน พระพุทธโสธรจำลองนะครับบริเวณนี้ ผู้มีจิตศรัทธาผู้มาทำบุญ เสริมสร้างสิริมงคลแก่ชีวิตเรา ก็จะมาบูชาผ้าเบี่ยงแล้วก็มาถวายให้องค์ท่านครับ มาถวายให้องค์หลวงพ่อโสธรจำลองบริเวณนี้นะครับ มาถวายให้องค์หลวงพ่อโสธรจำลอง ถวายผ้าเบี่ยง เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวเราครับ เพื่อให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต สาน้อมกราบสาธุสาธุ วันนี้ลูกมากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อโสธรจำลอง ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตครับ เป็นสิ่งที่ดีๆครับ พ่อแม่พาบุตรหลานของท่าน มาทำบุญครับมาทำบุญ เพื่อเสริม สร้างสิริมงคลแก่เด็กด้วยนะฮะทำบุญ บูชาปิดทององค์หลวงพ่อครับ สาธุสาธุสาธุครับ วันนี้ลูกได้มากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อโสธร มาทำบุญเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ขอให้ลูกมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต มาชมกันไปเรื่อยครับ สวยงามมากครับองค์หลวงพ่อโสธรจำลอง บริเวณนี้ก็เป็นปางอุ้มบาทครับคล้ายๆหลวงพ่อบ้านแหลมครับ ที่เป็นตำนานเล่ากันมาสามพี่น้องหลวงพ่อบ้านแหลม จะเป็นองค์โตครับ หลวงพ่อโสธร ปางสมาธิ จะเป็นองค์กลางครับ องค์เล็กก็จะเป็น องค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ ครับบางพลีใหญ่ในครับจะเป็นองค์เล็กครับ สิ่งที่เล่าขานกันมาบอกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ลอยน้ำลงมาจากทางเหนือนะครับ วันนี้ผมก็เลยพามาไหว้พระมากราบไหว้บูชาองค์พระ นี่คือปางอุ้มบาทครับ มาน้อมกราบสาธุสาธุกันครับปางอุ้มบาท วันนี้ถือว่าคนมาเยอะครับวันนี้คนมาเยอะ เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงาน นี่ก็คือภาพเบี่ยงครับภาพเบี่ยงปางสายญาตินะครับบริเวณนี้ มาทำบุญบูชา มากราบไหว้มาปิดทองครับ คนแก่เขาก็มาทำบุญกันครับเพื่อเป็นบุญบารมี ตรงนี้เป็นปางสายญาตินะครับบริเวณนี้ มีโกองค์พระพุทธรูปนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นปางป่าเลไลนะฮะ ปางป่าเลไล วันนี้ถือว่าเยอะครับผมจะพาชมกันไปเรื่อยๆครับ ถือว่าเยอะครับคนมากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อโสธร มาปิดทองไหว้พระถือว่าเยอะนะครับวันนี้ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มาไหว้ผมก็เลย จะพาท่านผู้ชมทางบ้านครับพาท่านผู้ชมทางบ้านให้มาชมกันแบบ เห็นกันชัดๆเลยครับว่าด้านในพระอุโบสถวัดโสธรองค์หลวงพ่อโสธรจำลอง มีอะไรบ้าง ผมก็จะพาท่านไปชมไปเรื่อยๆครับ ผู้มีจิตศรัทธาผู้มาทำบุญ ก็มาปิดทองไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตครับ หนุ่มน้อยคนนี้ก็พาคุณยายคุณย่าคุณแม่มาปิดทองไหว้พระครับ เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวท่านนะฮะเพื่อให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เยอะแยะเลยครับถวายผ้าเบี่ยงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา บอก วันนี้ถือโอกาสครับผมได้ถ่ายทอด ผมได้ถ่ายวิดีโอให้ชมกันแบบนานๆเลยครับจะจะนานๆ ผู้คนก็มากหน้าหลายตาครับมากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อโสธรจำลองบริเวณนี้ แล้วผมจะพาเข้าไปไหว้องค์จริงครับด้านในวิหารพระอุโบสถหลังใหญ่ด้านใน วัดโสธรวรารามตรงนี้คือพระอุโบสถ ที่มีองค์หลวงพ่อโสธรจำลองประดิษฐานอยู่นะครับ น้อมกราบสาธุสาธุ ครับดีใจมากครับหนุ่มน้อยที่พาคุณย่าคุณยายมาไหว้พระปิดทอง เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวท่าน ครับผมขอให้คุณย่าคุณยายจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืน ครับ ดีครับผมแก่ครั้งหนึ่งในชีวิตครับคนแก่ได้กราบไหว้บูชา มาไหว้พระองค์หลวงพ่อโสธรก็เป็นความสุขของท่านครับ องค์หลวงพ่อโสธรจำลองครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ถวายผ้าเบี่ยงไปเรื่อยๆนะครับ ถวายผ้าเบี่ยงทำบุญ องค์หลวงพ่อโสธรกัน